เพจกรมประชาสัมพันธ์เผยแพร่บทความเกี่ยวกับกฎหมายที่ควรรู้ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน หากขับรถแล้วเหยียบน้ำไปกระเด็นใส่คนอื่น ก็จะมีความผิดทางกฎหมายและเสี่ยงติดคุกเช่นกัน โดยอ้างอิงจากพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 มาตรา 43 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 2,000 บาทถึง 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากมีทรัพย์สินเสียหายจากการที่รถนั้นเหยียบน้ำกระเด็นใส่ คนขับจะเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์ตามมาตรา 358 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และนอกจากนี้ก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของรถได้เช่นกัน หากทรัพย์สินนั้นเสียหายจากการที่รถเหยียบน้ำกระเด็นใส่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 438 ที่ระบุไว้ว่า ค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้น ให้ศาลวินิจฉัยตามสมควรแก่พฤติกรรมและความร้ายแรงแห่งการละเมิด ทั้งนี้เมื่อพบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวอันดับแรกคือการจดและจำทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุเอาไว้ หรือถ่ายภาพทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ และนำหลักฐานดังกล่าวไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใกล้ที่สุดทันที ส่วนผู้ขับขี่เองก็ควรใช้ความระมัดระวัง ใช้ความเร็วต่ำในขณะที่ฝนตก เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเอง